โอ้ยต้นน้ำแข็ง
แข็งเลยก็
โอ้ ใช้ชีวิตในน้ำแข็งหนึ่งวัน หิมะตกเต็มเลยอ่ะหนาวหนาวมากเลยสดชื่นจนสั่นไปหมดเลย มาเลยใครถึงก่อนใครถึงก่อนและน้องหอมก็ลงมาแล้วพ่อพ่อทำท้องแอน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 ท้องแล้วแหละจะไหลออกมาง่ายๆ
ฮะพ่อจะคลอดลูกในเมืองน้ำแข็งเนี่ยนะ
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
แม่ค่ะร้อนจังเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ร้อนมากเลย
ร้อนมากเลยเหมือนอยู่ที่ทะเลอะไรนะทะเลทรายเลยเหรอ
ทะเลทราย
โอ้ งั้นเดี๋ยวจะทำให้ไม่ร้อนเลย
เอ้ายังไง
ตามไปเลยเราจะไปพบกับความ หนาวกันแล้วนะคะ และนี่คือดินแดน Frost Magical Ice of สยามพัทยา
โอ้ยังร้อน อู้เย็นแล้วอะ
ยังยังไม่หนาวยังไม่หนาว
แต่มันก็เย็นอยู่นะ
เย็นเลยเหรอ
ลมเย็น
อ๋อลมเย็น ยังยังยังถ้าถ้าหนาวอยู่ในนั้นต้องมีน้ำแข็งด้วย หิมะหรือเปล่า
นี่ไม่ปั้นเป็นหิมะแต่จริงๆ
อันนี้เขาทาสีขาว ยังไม่ถึงดินแดน ต้องเดินผ่านมิติตรงนี้ไปก่อน
สโนไวท์ สโนไวท์แมน
Snowman
ไหนสโนไวท์
ด้านหน้าทางเข้านะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยมีรูปปั้นต่างๆนะคะเป็นสีขาวนะคะคล้ายกับเป็นหิมะนะคะคล้ายกับเป็นน้ำแข็งแบบนี้เลยค่ะ
ทางนี้
มีสีขาวทั้งนั้นเลย
เขาจะมีชุดที่มีให้
อ๋อเขา
ที่นี่
เขามีชุดให้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีชุดแล้วก็เดี๋ยวต้องไป เช่ารองเท้าข้างในก่อนใช่ไหมคะ คูปองที่ให้มานะคะเขาก็จะรวมชุดด้วยแล้วก็เอ่อมีน้ำน้ำเครื่องดื่มให้ด้วย
จะได้เย็นแล้ว
จะได้เย็นแล้ว เฮ้ยตื่นเต้น Let's go ตอนนี้นะคะเราก็แปลงร่างไปได้เกือบหมดแล้วนะคะรอเสื้อนะคะ
เหลือแค่ชุด กับ หมวก
เหลือเสื้อนะคะ
นี่เสื้อ
โอเคไปเอาเสื้อกันเลยไป พี่โตแปลงร่างแล้วพี่โตได้เสื้อแล้วต้นน้ำกำลังใส่อยู่นะคะน้องหอมก็กำลังใส่ พอก็จะเสร็จแล้วค่ะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็แปลงร่างเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ใช่แปลงร่างที่ใส่ชุดนะคะอุปกรณ์นะรองเท้าพร้อมถุงมือแล้วก็เสื้อหมวก เรียบร้อยแล้วก็มีอุปกรณ์ตักน้ำแข็งไปด้วย ไปกันเลยไหม
ไป
ตรงนี้นะคะด้านหน้านะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วนะคะ พร้อมแล้ว let's go หนาวยัง หนาวยัง แค่ตรงนี้ก็หนาวแล้วอ่ะน้องหอม
ขาหรือเข่าหนาว
เอาเอาใส่หมวกไว้ค่ะ แล้วข้างในจะต้องหนาวกว่านี้แน่ๆเลย โอ้ย
ถอดนี้ไม่ได้เลยหนาว
มากินข้าวกัน
ถอดไม่ได้เลย หนาวมาก ต้องต้องปิดหูไว้ด้วย
หนูอ่ะโดน
นี่พ่อจะนั่งตรงนี้
หนูเอาแบบนี้โดนนิดนึงมันคือน้ำแข็งจริง
โอ้ ย
จริงเหรอ
ใช่เอามือเอา
คือน้ำแข็งจริงเลยใช่ไหมใช่ใช่ใช่คือน้ำแข็งจริง
เนี่ย มันเย็นเย็นน่ะเอามือแบบนี้ไปใส่ เอามือธรรมดา
ไม่เย็นหรอ
แม่หนูเห็นมีสไลเดอร์ด้วย
มีสไลเดอร์น้ำแข็งด้วยเหรอคะ แต่ตอนแรกเนี่ยแม่จับโดยถุงมือนะแม่ว่าลื่นๆอ่ะ เหมือนไม่ใช่น้ำแข็งนะ พ่อใช่ไหม
ใช่
แม่ลองถอดแม่ลองแม่
ใช่
เฮ้ย
ลอง
น้ำแข็งจริงด้วย
น้ำแข็งจริงใช่ไหม ถ้าเราโดนโดยที่ไม่มีถุงมือโดนเนื้อจริงๆเลย
น้าบอก มันจะเย็นมากๆ
จะเย็นมากๆ ก็เป็นก้อนน้ำแข็งเลยนะ
เฮ้ยแข็งยากมากไอ้แตกง่ายมาก
แล้วโต๊ะอะโต๊ะไหม โต๊ะเป็นโต๊ะน้ำแข็ง
โอ้ยโอ้ย น้ำแข็งเลยต้อ
โอ้ โหใช้ชีวิตในน้ำแข็งหนึ่งวัน
เนี่ยครับอยากเล่นอันเนี้ย
อุ้ย หมีหมีน้ำแข็ง ตรงนี้เป็นปราสาทเหรอ เป็นปราสาทน้ำแข็ง อุ้ยหนาว โอ้ย เราจะเอาตัวรอดในน้ำแข็งหนึ่งวันนะคะ เป็นปราสาท เป็นเมืองน้ำแข็ง
มันต้องขึ้นไปบนไดอ่ะ
น้ำแข็ง
โอ้แม่มานี่แม่มานี่ ตามไปไปไหน ไปไหนครับ เจอ snowman ด้วย อันนี้เป็นรถนะคะ นี่รถน้ำแข็ง บืนบืน ทุกอย่างในตรงนี้นะคะ จะเป็นน้ำแข็งหมดเลย
เดี๋ยวเราไปกินน้ำมัน
เราจะไปกินน้ำ
เขาจะมีขยะให้โยนด้วยนะ
นี่จะเป็นบาร์น้ำแข็งนะคะ เป็นโต๊ะน้ำแข็งหมดเลย แล้วสามารถแลกได้คนละหนึ่งแก้ว อือหือ เย็นสดชื่น
เราฉลองกัน
ถึงกระเพาะไปเลย โอ้ย พี่น้ำแกหลอดอยู่ยังไม่ได้เลย พี่น้ำอยากลองละ ว่าน้ำน้ำในห้องน้ำแข็งมันเป็นยังไง อ้าวพร้อม สดชื่นไหมพ่อ สดชื่นจนสั่นไปหมดเลย โอ้ยสั่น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 พี่โต้ทำไมนิ่งมากเลยอะ ชิลใช่ไหมปกติอยู่อเมริกาใช่ไหม แก้วน้ำแข็งนะคะ
ไม่ใส่ขา ยาวมา
โอ้สดชื่นมากเลย
หนาวไหมเย็นไหม
ไม่เย็นชิลมาก
แก้กระหายนะร้อนร้อน
ร้อนมาก
ร้อนมากเลยโต้ร้อนไหม ร้อนมากเลย
หมดแก้วแล้ว มีรูปหมีนะคะ นู่นเลยครับเดินไปดูซิว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นต้นคริสต์มาสนะคะ สามารถนั่งได้ด้วยมีโต๊ะด้วย เป็นน้ำแข็งหมดเลย
แป๊บเดียวเองอ่ะ
น้ำแข็งแกะสลักเป็นก้อนๆ เอา ตรงนี้เป็นรูปปั้นอะไรอ่ะ รูปปั้นอะไรเนี่ย
อุ้ยหนาว
เฮ้ย
ตัวพ่อหนาว
น้ำแข็งอะไรเป็นแบบนี้อ่ะ ฮะ น้ำแข็งเหรอ เฮ้ย น้ำแข็งอะไรอ่ะ
สีแดงอ่ะ
น้ำแข็งยักษ์ ว้าย ตรงนี้คือรูปหัวใจ ในรูปหัวใจก็มีอะไรอยู่ในน้ำแข็งก็ไม่รู้อ่ะ น้องหอมขนมค่ะ น้องหอม ขนมกินได้เลยค่ะ กินขนมได้เลยค่ะ อ้าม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  เป็นหน้าต่างทะลุมิติ ทะลุออกมาได้เลย เห็นไหม หน้าต่างทะลุมิติ เราจะพาทุกคนไปไหว้พระ มีวัดด้วยนะ ไปไหว้พระกันดีกว่าเร็ว ไปไหว้พระ อ่าทุกคนเข้าวัดทำบุญ ไหว้พระ สวดมนต์ มีพระพิฆเนศด้วย ขึ้นไปสไลเดอร์ มาเลย ใครถึงก่อน ใครถึงก่อน พีเตอร์ถึงก่อน ตามมาดู อุ้ย น้องหอมชนะ คนที่สอง โอ้ย สนุกไหมคะ
เจ็บตูด
เจ็บตูด เจ็บตูดเพราะว่ากระโปรงนะคะ ถ้าใครจะเข้ามาที่นี่นะคะ แนะนำให้ใส่กางเกงขายาวนะ น้องหอมใส่เป็นกระโปรงมา ห้องหิมะ โอ้หิมะตกเต็มเลยอ่ะ หนาว หนาวมากเลย โอ้ย ในเมืองน้ำแข็งนี่หนาวจริงๆเลย ละอองหิมะตกเต็มเลย อยากมีสไลเดอร์ อยากไปสไลเดอร์ใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะ โอเค ไปเลย แล้วก่อนจะไปสไลด์เราต้องมีห่วงยางด้วย เขาจะต้องมีอุปกรณ์นี้นะคะ
สองพ่อ
อ่ะ ไปเลย เดี๋ยวพ่อ พ่อช่วย ช่วยลูกเอาขึ้นไปหน่อย อ่ะ เราก็ต้องเดินถืออุปกรณ์ขึ้นไป เดินที่บันไดนะคะ ถือไปเลยคนละหนึ่ง อ้าวหลุด ถุงมือหลุดหนาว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 โอ้ยหนาวหนาวหนาว พอถึงนู่นกันแล้วน่ะ โอ้ยแล้วต้นน้ำต้นน้ำเร็วพี่ๆกับน้องเขาจะลงมาแล้วเนี่ย น้องลงมาแล้วนะ ดูนะคะน้องหอมกำลังจะลงมาแล้วนะคะ และน้องหอมก็ลงมาแล้ว ตึง กระเด็นเลย นะพร้อมแล้ว มาเลย อุ้ยหมุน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  พี่โต ยาฮู และหิมะตกแบบนี้เราก็ต้องมาเล่นกิจกรรม เป็นการตักน้ำแข็งนะคะคีบน้ำแข็งนะคะ นี่เลยที่คีบของเราก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วในนี้มีอะไรอ่ะ
แต่มันอบอุ่น
อ๋อในนี้อบอุ่นมากเลยเหรอ
แต่มันลื่น
ไหนดูซิว่าเป็นยังไง
เข้ามาข้างในในอุ่น
เข้าไปข้างใน อ๋อตรงนี้เป็นที่หลบอากาศใช่ไหม ที่แบบจะทำให้เราหนีความหนาวได้ใช่ไหม
แต่ลื่นนะ
แต่ลื่นใช่ไหมลื่นวินๆเลย เออค่อยยังชั่วหน่อย ไม่ไหวเลยอากาศข้างนอกหิมะกำลังตกอยู่พ่อพ่อมาเร็วพ่อเร็ว ถ้าใครไม่ไหวนะคะต้องมาหลบในนี้ก่อนใช่ไหม เออ เอาพี่โตถอดถุงมือเราก็จะหนาวสิลูก เฮ้ยหนาวหนาวจริงๆนะ โอ้ย ไม่ไหวเลยที่ต่างประเทศนี่หนาวจริงๆเลย
จริงเลยไม่ใช่ค่ะ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ที่พัทยานี่หนาวจริงๆเลย
ไม่เจอ
ไม่พัทยาหน่ะ
ทำไมพัทยาหนาวเพราะว่าเขายกน้ำแข็งไว้ที่นี่เลย พ่อเป็นไร ฮะดังๆหน่อย
ปวดท้อง
ปวดท้อง
ไม่ไหว
งั้นไปนั่งพักไปนั่งพักนั่งพักก่อน นั่งพักอยู่ตรงนี้แหละ เออ อาการเป็นไงบ้าง
ปวด
ปวดไปหมดเลยไหนดูดิท้องพองไหมเนี่ย เฮ้ยก็พองอยู่นะเนี่ย หรือว่าน้องหอม
สงสัย
พ่อจะคลอดหรือเปล่าคะ
ฮ่าพ่อจะคลอดอีกเหรอฮ่าพ่อจะคลอดอีกเหรอ
ฮะพ่อจะคลอดลูกในเมืองน้ำแข็งเนี่ยนะ ใช่สิพ่อปวดท้องมากๆเลย
โอ้ยงั้นพ่อแบ่งแรงๆเลย เออทุกคนไปช่วยพ่อเร็ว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  ทำคลอดจับท้องจับท้อง ไหนท้องยังไม่ใหญ่เลย เฮ้ยทำไมท้องครั้งนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้
พี่น้ำ เร็วสิ พี่เอาเอา เร็วเร็วเร็วพ่อไม่ไหวแล้วพ่อปวดท้องแล้วเนี่ย เออพ่อพ่อทำท้องแอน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 ท้องแล้วแหละจะไหลออกมาง่ายๆ เออเร็ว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 เด็กๆมาช่วยพ่อหน่อย เอ้ย ออกมาหมดเลย พ่อคลอดออกมาหมดเลย
ไข่พ่อออกแล้วเนี่ย
ไข่พ่อเป็นน้ำแข็ง พ่อคลอดลูกออกมาเป็นไข่น้ำแข็งอะ
มาเอา
โอ้โห
น้องมาเลี้ยงเร็ว
กินได้ไหมเนี่ยพ่อ ไข่ไข่เหรอสรุปว่าไม่ได้ออกลูกเป็นตัวเหรอวันเนี้ย
เป็นไข่
เป็นไข่
เป็นไข่วันนี้
ไข่น้ำแข็งเหรอ
ไข่หิมะ
ไข่หิมะ วันนี้ออกลูกแปลกๆนะพ่อ เออไม่ไหวเลยหนาวมากไข่น้ำแข็งพ่อ คลอดลูกมาได้ไงเนี่ย เมื่อกี้ไปทำอะไรมาถึงคลอดลูกออกมาเป็นไข่น้ำแข็ง
กินน้ำแข็งมา
เมื่อกี้น้ำแข็งมา อ๋อ โอเคค่ะทุกคนวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกับเราคลิปหน้านะคะ หนาวมากหนาวมาก บ๊ายบายค่ะ